สวัสดีครับท่านผู้ติดตามชมช่องพระตระกูลเก่าทุกๆท่านครับผมพิทูลนาคแท้มาพบกับท่านอีกครั้งใน EP17 แล้วนะครับหลังจากห่างหายไปเกือบอาทิตย์เพราะว่าติดภารกิจส่งคุณแม่ขึ้นสวรรค์ครับ เรายังคงอยู่ในประเด็นการศึกษาที่ 5 การพัฒนาแม่พิมพ์พระสมเด็จจากหลักฐานเชิงประจักษ์ถึงการพัฒนาพิมพ์พระยุคที่ 7 พิมพ์นิยมซึ่งเป็นยุคที่แม่พิมพ์และเนื้อหามวลสารลงตัวแล้วและนิยมเล่นหากันในราคาแพงในปัจจุบัน มีทั้งหมด 6 แม่พิมพ์ คลิปก่อนได้นำเสนอพิมพ์ใหญ่ผ่านไป 2 แม่พิมพ์แล้วนะครับ EP17 เราจะพาไปพบกับ พิมพ์อกร่องเกศทะลุซุ้มหรือพิมพ์องค์ลุงพุฒซึ่งเป็นพิมพ์ที่อ่อนช้อยสวยงาม และก็พบเห็นได้มากไปกันเลยครับโปรดอย่าลืมกดปุ่มติดตามตอนท้ายคลิปเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระที่ผมจะนำเสนอในโอกาสต่อๆไป และท่านสามารถติดตามคลิปก่อนหน้านี้ได้จากลิงก์ที่ผมได้แนบไว้ข้างล่างคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ พิมพ์ใหญ่อกร่องเกศทะลุซุ้มหรือองค์ลุงพุฒ มีปรากฏให้เห็น3บล็อกแม่พิมพ์คือ บล็อกพิมพ์ชลูด2บล็อกพิมพ์นิยมและ สุดท้ายคือบล็อกพิมพ์เล็ก ซึ่งลักษณะเด่นของพิมพ์คล้ายๆกันทั้ง3บล็อกแม่พิมพ์ต่างกันเพียงความหนาหรือเพียวบาง ใหญ่หรือเล็กเท่านั้น วันนี้เราจะมาชมบล็อกแม่พิมพ์พิมพ์ชลูดกันนะครับ ลักษณะเด่นของพิมพ์ใหญ่อกร่องเกศทะลุซุ้ม มีดังนี้ 1. พระเกศเป็นกรวยฐานแคบปลายเรียว ยาว แหลมทะลุซุ้ม 2. ใบหน้ารูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนแก้มตอบคางแหลม 3. เห็นหูเป็นปุ่มรำไรบางองค์เห็นติ่งหูซ้ายยาว 4. ลำคอเรียวยาว 5. ห่มจีวรแบบคลุมทำให้เห็นลำแขนตั้งแต่หัวไหล่ทั้งสองข้างมีขนาดใกล้เคียงกัน 6. ช่วงลำตัวเป็นตัว V อกเป็นร่องจนถึงท้อง 7. มีเส้นชายจีวรคมชัด 8. มองเห็นปลายเท้าซ้าย ขนาดของเข่าขวาและเข่าซ้ายมีขนาดเท่าๆกัน การวางขาเป็นโค้งหงาย 9. ฐานชั้นบนและชั้นกลางเรียวเป็นเส้นโค้งหงายรับกัน 10. ส่วนบนของฐานทั้ง3ชั้นโค้งหงายรับกับแนวโค้งของการวางขา 11. ฐานล่างทึบตันมีรอยยุบเป็นร่องรางตื้นตามแนวยาว ปลายฐานด้านขวาคล้ายหัวมีดพร้าและตัดเอียงมากกว่าด้านซ้าย 12. กรอบซุ้มแก้วด้านขวาระดับข้อศอกหักศอกโค้งเข้าด้านใน บล็อกพิมพ์ชลูดองค์ที่1สังเกตจากเส้นกรอบตัดเป็นการพัฒนาแม่พิมพ์ในยุคเชื่อมระหว่างยุคที่ 6 และยุคที่ 7 องค์พระและเส้นซุ้มมีลักษณะชลูดเพรียวบางเห็นเข้ารางแม่พิมพ์ที่ได้สัดส่วนคมชัดสวยงาม หลังเรียบรอยตัดข้างสวยสมบูรณ์เนื้อปูนขาวผสมเม็ดมวลสารทั้งหยาบและละเอียด ที่โผล่ให้เห็นทั้งด้านหน้าด้านข้างและด้านหลังยังคงติดแน่นไม่หลุดล่อน ร่องรอยผุกร่อนยืนยันธรรมชาติความเก่าได้เป็นอย่างดี มีร่องรอยการเคลือบรักน้ำเกลี้ยงที่ยังคงมีให้เห็นโดยทั่วไปทำให้ปรากฏการกัดกร่อนในที่สูงทับถมในที่ต่ำเกิดขึ้นได้น้อย แต่เนื่องจากเวลาที่ยาวนานจึงสะสมคราบของชั้นแคนไซต์ให้เห็นเป็นสีขาวในพื้นที่ต่ำโดยรอบพื้นที่สูง และเห็นเป็นเส้นสายในรอยแยกของผิวรัก เป็นตัวอย่างที่ดีในการศึกษาเรื่องธรรมชาติความเก่า เม็ดมวลสาร การทับถมของชั้นแคนไซต์ในกรณีที่มีการเคลือบรักน้ำเกลี้ยง และจากความหยาบของเนื้อหามวลสารทำให้คะเนได้ว่าเป็นการสร้างในวาระทั่วๆไป เช่นที่วัด บล็อกพิมพ์ชะลูดองค์ที่2สังเกตจากร่องรอยเส้นตัดกรอบ เป็นการพัฒนาแม่พิมพ์ในยุคเชื่อมระหว่างยุค 6 และยุค 7 องค์พระและเส้นซุ้มมีลักษณะชะลูดเพรียวบาง เห็นเข้ารางแม่พิมพ์ได้สัดส่วนคมชัดสวยงาม หลังรอยกาบหมากตัดข้างสวยงามบางจุดหลุดล่อนไปกับรอยแยกด้านหลังที่เกิดจากการเฉือนตัดขอบ เนื้อปูนขาวผสมดินแสงอรุณ เม็ดมวลสารทั้งหยาบละเอียดที่โผล่ให้เห็นด้านข้างยังคงติดแน่นไม่หลุดล่อน ร่องรอยผุกร่อนยืนยันธรรมชาติความเก่าได้เป็นอย่างดี ร่องรอยการเคลือบรักน้ำเกลี้ยงยังปกคลุมโดยทั่วไปทำให้ปรากฏการกัดกร่อนในที่สูงทับถมในที่ต่ำเกิดขึ้นได้น้อย แต่เนื่องจากเวลาที่ยาวนานจึงสะสมคราบของชั้นแคนไซต์ให้เห็นเป็นสีขาวในพื้นที่ต่ำในร่องแขน เป็นตัวอย่างที่ดีในการศึกษาเรื่องธรรมชาติความเก่า เม็ดมวลสารและการทับถมของชั้นแคนไซต์ในกรณีมีการเคลือบรักน้ำเกลี้ยง จากสีเหลืองทองของเนื้อหามวลสารทำให้คาดคะเนได้ว่าเป็นการสร้างในวาระที่สำคัญ เช่นเกี่ยวกับเบื้องสูง บล็อกพิมพ์ชะลูดองค์ที่3สังเกตเห็นเส้นกรอบตัดได้ชัดเจนองค์พระและเส้นซุ้มคมชัด มีลักษณะชะลูดเพรียวบาง หลังเรียบรอยตัดข้างสวยสมบูรณ์ เนื้อปูนขาวผสมเม็ดมวลสารทั้งหยาบโผล่ให้เห็นทั้งด้านหน้าด้านข้างและด้านหลัง ยังคงติดแน่นให้ได้ยนโฉม มีร่องรอยการเคลือบรักที่หลุดร่อนจนเกือบหมด ปรากฏการกัดกร่อนในที่สูงทับถมในที่ต่ำเกิดขึ้นได้มาก ร่วมกับเวลาที่ยาวนานจึงสะสมคราบของแคนไซต์ให้เห็นเป็นสีขาวในพื้นที่ต่ำโดยทั่วไป ยืนยันธรรมชาติความเก่าได้เป็นอย่างดี เป็นตัวอย่างที่ดีในการศึกษาเรื่องธรรมชาติความเก่า เม็ดมวลสาร การทับถมของชั้นแคนไซต์จากความหยาบของเนื้อหามวลสารทำให้คะเนได้ว่าเป็นการสร้างในวาระทั่วๆไป เช่นที่วัด องค์ที่ 4 บล็อกพิมพ์ชะลูด องค์พระและเส้นซุ้มมีลักษณะชะลูดเพรียวบาง เป็นเค้าลางแม่พิมพ์ที่ได้สัดส่วนคมชัดสวยงาม หลังเรียบสม่ำเสมอ รอยตัดข้างเรียบร้อย บางจุดหลุดล่อนไปกับรอยแยกด้านหลังที่เกิดจากการเฉือนตัดขอบ เนื้อปูนขาวเม็ดมวลสารละเอียด ร่องรอยการเคลือบรักโรยผงตะไบทองปกคลุมผิวทุกด้าน ปรากฏการกัดกร่อนในที่สูงทับถมในที่ต่ำเกิดขึ้นได้น้อย ถอดออกจากกรอบเงินเก่า มีคราบของแคนไซต์ให้เห็นเป็นพื้นสีขาว ในส่วนของติดพื้นหลังแผ่นกรอบเงิน ที่แสดงถึงกาลเวลาได้เป็นอย่างดี เป็นตัวอย่างในการศึกษาเรื่องพิมพ์ทรง ธรรมชาติความเก่า และการทับถมของชั้นแคนไซต์ในกรณีที่มีการเคลือบรัก จากความปราณีตในการสร้างที่สังเกตได้จากองค์พระติดพิมพ์ค่อนข้างสมบูรณ์ มวลสารละเอียด หลังเรียบสม่ำเสมอ และโรยผงตะไบทองบนพื้นผิวพระโดยทั่วทั้งองค์ทำให้คะเนได้ว่าเป็นการสร้างในวาระที่สำคัญ เช่นเกี่ยวกับเบื้องสูง หรือขุนนางชั้นผู้ใหญ่
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับพิมพ์ใหญ่อกร่องเกศทะลุซุ้มพิมพ์ชลูด ตอนต่อไปใน EP 18 จะพาท่านไปชมตัวอย่างพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่อกร่องเกศทะลุซุ้มนิยม หรือองค์ลุงพุฒกันบ้างนะครับ เช่นเดิมครับต้องขอกราบเรียนว่ารูปพระทั้งหมดที่นำมาเสนอนี้เป็นพระส่วนตัวของผมทั้งหมด มีพระองค์จริงให้สัมผัสจับต้องได้ ไว้พบกันใหม่ใน EP 18 นะครับ สวัสดีครับ